สวัสดีครับ ผมบรรณสรณ์ กองแก้ว วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องระบบภูมิคุ้มกัน ระบบภูมิคุ้มกันคือ ระบบที่ประกอบขึ้นจากโครงสร้างและขบวนการทางชีวภาพหลายอย่าง ประกอบกันมีหน้าที่คอยปกป้องร่างกายของสิ่งมีชีวิต สิ่งแปลกปลอม โดยเฉพาะ จุลชีวภาพ ก่อโรคเช่น แบคทีเรีย ไวรัส ปรสิต รา รวมถึงสิ่งแปลกปลอมอื่นๆ เช่น เซลล์ที่กำลังเติบโต ไปเป็นมะเร็ง อวัยวะของผู้อื่น ปลูกถ่ายเข้าในร่างกาย ได้รับเลือดผิดหมู่ สารก่อภูมิแพ้เป็นต้น ในสิ่งมีชีวิตหลายสปีชีส์ระบบภูมิคุ้มกันจะประกอบด้วย ระบบสองระบบได้แก่ ระบบภูมิคุ้มกันกำเนิด และระบบภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะ ทั้งสองระบบย่อยนี้ทำงานโดยอาศัยการตอบสนอง อาศัยน้ำ และอาศัยเซลล์ สำหรับมนุษย์มีการพบว่ามีระบบภูมิคุ้มกันสำหรับระบบประสาทออกต่างหาก ทำหน้าที่ปกป้องสมองโดยการแยกจากระบบภูมิคุ้มกันร่างกาย ปกติ ตัวกั้นระหว่างเลือดกับสมอง และตัวกั้นระหว่างเลือดกับน้ำหล่อสมองไขสันหลัง เชื้อโรคสามารถปรับตัวได้มีวิวัฒนาการเพื่อหลบซ่อนและทำลายภูมิคุ้มกันได้ระบบภูมิคุ้มกันจึงมีการวิวัฒนาการไปไกลป้องกันมาหลายรูปแบบ เพื่อจะตรวจสอบจับและทำลายเชื้อโรคเช่นกัน แม้สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวอย่างแบคทีเรีย ก็ยังมีระบบภูมิคุ้มกันแบบพื้นฐาน อย่างเอนไซม์ต่างๆ ที่ช่วยป้องกันจากการถูกรุกรานจากเชื้อแบคทีเรีย ถูกวิวัฒนาการขึ้นตั้งแต่สายวิวัฒนาการที่เป็นเซลล์คาริออตตั้งแต่เดิมและยังพบได้ในสิ่งมีชีวิตปัจจุบัน ขอบคุณครับ